เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมจากกับรายการเม้าส์มอยเกมตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ เกมย้อนอดีตในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนี่ฮะ นี่คือเกม ROCKMAN & FORTE นะครับผมนี่คือเกม Rockman ที่ออกครั้งแรกในปี 1998 บนเครื่อง Super Famicom นี่แหละครับผม เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็น Rockman กับ Forte ในเกมนี้แหละครับผม ต่อมานะครับเกมนี้ได้มา port ลงให้กับเครื่อง Game Boy Advance ในปี 2002 ออกเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ในปี 2003 เนี่ย เป็นครั้งแรกเลยที่เกม Rockman and Forte เนี่ยในปี 2003 นะครับ ได้เล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ เรามาดูโหมดทั้ง 3 โหมดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมี New Game Continue กับ Database นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าในเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเสียงเป็นสเตอริโอกับ mono ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราเข้า New Game นะครับ เดี๋ยวเราเข้า New Game กันเลยจ้า พอเข้า New Game ปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกตัวละครว่าคุณผู้ชมจะเล่นเป็น Rockman หรือ Forte นะครับผม ประมาณนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเราเลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันก็จะขึ้นโชว์รูปแบบนี้ครับผม นี่ฮะ Lady ของ Rockman ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาเลือก Forte นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วก็ตอนขึ้น Lady ก็ต่างจากของ Rockman ครับ นี่ Lady อย่างเท่เลยนึกถึง Rockman X4 ขึ้นมาเลยฮะ Lady แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เบื้องต้นเราจะมาพูดถึง gameplay ของ Forte กันก่อนนะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยครับผม แน่นอนว่าสำหรับ Forte เนี่ยไม่สามารถสไลด์ได้เหมือนกับ Rockman นะครับ แต่ว่าจะเป็นการ dash เหมือนกับเวลาคุณผู้ชมเล่นเป็น X หรือ Zero เลยครับผม แล้วก็การยิงนะครับ มันก็จะเป็นการยิงกดค้างแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยิงแบบว่า ยิงขึ้นเฉียงขวาเฉียงซ้ายแบบนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็เวลากดเฉียงลงนะครับผมกดลงนะฮะ มันก็จะยิงแค่เฉียง ลงซ้ายเฉียงลงขวาเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค นอกจากนี้นะครับ สามารถกระโดด 2 จังหวะได้ด้วยนะครับสำหรับ Forte นะฮะ มาดูฝั่ง Rockman กันบ้างนะครับผม เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นเป็น Rockman เนี่ย ระบบ gameplay เหมือนกับใน Rockman 8 เป๊ะๆเลยครับผม มันก็จะมีการ charge shot แล้วก็จะมีการ sliding เหมือนกับเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Rockman ภาคก่อนๆเลยครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพูดในส่วนของ Continue กันบ้างนะครับผมถามว่า Continue คืออะไรผมจะเข้าไปให้คุณผู้ชมดูนะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นการโหลดเซฟต่อจากที่เราเล่นนี่แหละครับผมเสร็จแล้วทีนี้วิธีการเซฟของเกมนี้ทำอย่างไรเหรอสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือวิธีการเซฟเนี่ยเหมือนกับใน Rockman 8 เลยครับผมเอาประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง Stage Select กันบ้างนะครับผมคุณผู้ชมคงทราบดีนะครับว่า Stage Select เนี่ยคืออะไรถ้าคุณผู้ชมเล่น Rockman ภาคก่อนๆรวมทาง Rockman X มาด้วยเสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมโดยเบื้องต้นว่าหลังจากที่เราจบ prologue แล้วเนี่ยเบื้องต้นเราสามารถกำจัดบอสได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเรากำจัดตัวใดตัวหนึ่งแล้วสมมุติผมกำจัดตัวนี้ไปปุ๊บนะครับมันก็จะเปิด route ว่าให้คุณผู้ชมสามารถไปกำจัดบอสตัวนี้และบอสตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็สมมุติถ้าคุณผู้ชมกำจัดบอสตัวนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเปิด route ไปที่ ตรงกลางของ ฉากเลยครับผมก็คือเราจะสามารถไปสู้กับบอสตัวกลางหรือว่าไปสู้กับบอสตัวล่างๆได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนี่ก็คือในส่วนของการเลือกเข้าไปสู้กับบอสใน Stage Select นะครับทีนี้ใน Stage Select เนี่ยจะมีรูปประแจกับ CD อยู่นะครับผม CD ก็คือ Database นะครับเนี่ยฮะ Database คืออะไรอธิบายง่ายๆเลยก็คือเป็นการเก็บ CD นะครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่าอีกทีนะครับทีนี้ ถ้าเป็นประแจนะครับก็คือ shop ครับผมซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปซื้อ1 up แล้วก็อะไรต่างๆนานานู่นนั่นนี่ได้นะครับผมโดยใช้น็อตที่เราได้จากฉากนั้นๆนี่แหละครับผมคือเอาง่ายๆครับว่า เกมนี้จะมีให้เก็บน็อตเหมือนกับ Rockman ภาค 7 และ 9 ถึง 11 นี่แหละครับที่แบบว่าสามารถเก็บได้เรื่อยๆเพื่อที่จะแบบว่าเอามาซื้อของนู่นนั่นนี่ได้อะไรประมาณนี้แหละครับผม โอเค เอาเป็นว่านี่คือทั้งหมดของ Stage Select ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่คือ CD ที่เราสามารถเก็บได้ตามฉากต่างๆนะครับ แล้วถามว่า CD เนี้ยมันคืออะไรเหรอเอาง่ายๆเลยครับก็คือเป็นแผ่น CD ที่มีข้อมูลของบอสจาก Rockman ภาค 1-8 แล้วก็บอสจากเกม Rockman World ด้วยนะครับรวมทั้งตัวละครที่ปรากฏเฉพาะใน Rockman World ด้วยนะครับผมโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บ CD ให้คุณผู้ชมนะครับผมแต่คุณผู้ชมครับการเก็บ CD นี้มันมีผลนิดนึงนะครับเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเราไปเก็บ CD ตามปกติก่อนนะครับ นี่ถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะเก็บ CD ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ไปเคลียร์ฉากบอสฉากนี้ให้จบนะครับผม ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับเอาง่ายๆเลยสมมุติว่าถ้าเราใช้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับอย่างกรณีนี้ผมใช้ Forte เนี่ยไปเก็บ CD บนนี้นะครับแล้วเคลียร์ฉากเสร็จปุ๊บแล้วก็เซฟเกมปุ๊บนะครับ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมมาเล่นเป็น Rockman นะครับแล้วก็เข้าฉากเดียวกับที่ Forte มายืนอยู่ตรงนี้นี่แหละครับผมมันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ซึ่ง CD ที่เราเก็บมาได้นะครับ มันจะมาอยู่ใน Database เลยครับผมนี่ฮะ อย่างเช่น CD แผ่นแรกที่ผมให้ Forte ไปเก็บก็คือเป็น CD ของโลคนนี้ครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับพอเข้ามาที่โลปุ๊บนะครับนี่ก็จะมีบอกโปรไฟล์ว่าโลเป็นอย่างไรนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ continue อีกทีนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมใช้ Forte ไปเก็บ CD เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ผมฆ่าตัวตายแล้ว game over แล้วก็เซฟเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือเอาจริงๆ คือถ้าคุณผู้ชมเคลียร์บอสเรียบร้อยแล้ว แล้วเซฟเกมเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเรามาใช้ Rockman แล้วกลับไปที่โคแมนอีกครั้ง โดยที่แบบว่ายังไม่ได้ปราบโคแมนเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาฟังกันจ้า นี่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมเล่น Rockman เนี่ยมาถึงจุดเดียวกับที่ Forte เก็บ CD ไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับผม ก็อย่างที่บอกครับว่าหลังจากที่ Forte เก็บ CD ไปละ แล้วทีเนี้ยจะ game over หรือเคลียร์ฉากนั้นๆ แล้วก็ตามแล้วเซฟเกมแล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อ อีกตัวละครหนึ่งไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ Rockman นั่นเอง ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชม เล่น Forte แล้วเก็บ CD ไปหลายจุดละไม่ว่าฉากใดก็ตามนะครับผม แล้วเคลียร์ Forte จบเกม 100%แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเล่น Rockman นะครับผมปรากฏว่า CD ที่ Forte เก็บไปก่อนหน้านี้ไม่อยู่แล้วครับผม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้ตัวละครใดก็ตาม เก็บ CD ที่จุดนั้นๆไปแล้วนะครับผม มันก็จะไปปรากฏใน Database แบบว่าเสร็จสรรพเลยครับผม ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย ผมเล่น Forte ไปละ แล้วก็เคยเก็บ CD นี้ไปรอบหนึ่งละ แล้วไม่แน่ใจว่า เอ๊ะแล้วถ้าใช้ Rockman ต้องเก็บอีกรอบหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ต้องแล้วครับ เอาง่ายๆ คือคนใดคนหนึ่งเก็บ CD ปุ๊บ เสร็จจบแบบเสร็จสรรพเลยครับ ก็คือไปอยู่ใน Database ทันทีเลยจ้า ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดของ Rockman and Forte ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมก็เอาจริงๆนะ ผมว่าเกมนี้มันมาสนุกตรงที่ว่านอกจากจะลุยด่านเพื่อเคลียร์เกมจบตามปกติแล้วเนี่ย ความสนุกก็คือเรื่องของการเก็บ CD ด้วยครับผม คือเอาง่ายๆครับว่าเหมือน Rockman 8อะ Rockman 8 มันสนุกตรงที่เราต้องไปเก็บน็อตเนี่ยให้ครบ 39 หรือ 40 น็อตที่แหละผมจำไม่ค่อยได้ละ เก็บให้ครบปุ๊บ คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปซื้อของที่เราจำเป็นได้เลยนะครับผม ซึ่งพอมา Rockman and Forte เนี่ยจากน็อตเนี่ยกลายเป็น CD ไปแทนนะครับผม แต่ว่าเราต้องไปเก็บ CD เพื่อสะสม Database ให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจากนี้นะครับเราจะไปเล่นของ Game Boy Advance กันบ้างนะครับ มาดูฝั่ง Game Boy Advance กันบ้างนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมเปิดของ Game Boy Advance มาปุ๊บนี่ฮะ ก็จะขึ้น Capcom แบบนี้เลยครับนี่เสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าโหมด ที่หน้าจอ title เนี่ยเหมือนกับของ Super Famicom เลยครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือว่า Rockman and Forte ทั้งเกมของ Game Boy Advance เนี่ยทุกอย่างเหมือนกับใน Super Famicom เลยครับผม ไม่มีปัจจัยเพิ่มเติมจากของ Super Famicom มาเลยฮะเนี่ยฮะภาพมันก็จะเป็นจอเล็กแบบนี้นะครับผมนี่ฮะโอเค มาดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้นี่เวอร์ชันภาษาอังกฤษฮะ Mega Man and Bass ครับผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนี่ฮะโอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับผมจะมาเล่นเป็น Rockman กับ Forte นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะ เดี๋ยวขอเวลาสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็น Rockman กันจ้าไปครับ อันนี้ผมจะมาเล่นที่ของ Super Famicom กันก่อนนะครับ นี่ฮะอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้จะเน้นเก็บน็อตเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Rockman 7 และ 9-11 นะครับผม อันนี้คือเป็นมุกของ Fireman ครับฉากนี้ คือบทนำฉากนี้มันเล่นมุกอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับผม อันนี้เป็นมุกของ Fireman ครับ แล้วก็มุกสว่านเมื่อกี้เป็นมุกจาก Rockman 2ระวังด้วยครับไม่งั้นตกเหวฮะรีบไปแล้วครับ เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวมันจะมีสว่านโผล่มาเหมือนในภาค 2 เลยอะ มุกต่อไปนะครับจะเป็นมุกจากบิสซาร์ดแมนจาก Rockman 6 ครับ นี่ แล้วก็มุกสุดท้ายครับเป็นมุกจากฉากของโทสแมนและ Rockman 4 ครับ นี่ฮะ แต่ว่าจะยากกว่า Rockman 4 นิดนึงเพราะว่ายิงนี่แหละครับผม ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ตกเหวได้ตรงนี้ไม่ต้องไป อะไรมากครับหลบกระสุนอย่างเดียวก็พอ อันนี้นี่ฮะเจอกับ ศัตรูประจำ Rockman and Forte ครับก็คือ King ครับผมผมขอกดแบบรวดเร็วแล้วกันฮะ นี่ฮะนี่คือบอสตัวแรกของเกม Rockman and Forte นะครับผมแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าระดับความยากของบอสตัวนี้ต่างกันด้วยนะครับถ้า Rockman มันจะง่ายหน่อยแต่ของ Forte จะยากนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะเอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Rockman ใน Rockman and Forte ของ Super Famicom นะครับเนี่ยฮะหลังจากที่คุณผู้ชมเคลียร์ฉากบอสหรือฉากใดก็ตามนะครับนี่ฮะก็จะขึ้นให้เราเซฟแบบนี้ฮะอารมณ์เหมือนกับเวลาเล่นเกม Rockman 8 เลยที่ว่าพอเคลียร์ฉากนั้นๆเนี่ยแล้วเราจะเซฟเกมนะครับโอเค ต่อไปนะครับเรามาเล่น Forte กันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยจ้า นี่ฮะ Forte ไปครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาเจอฉากฝนตกแบบนี้ฮะสบายเลยอ่ะโดด2จังหวะหรือว่า แดดแล้วกระโดดข้ามเนี่ยง่ายเลยอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงการต่อสู้กับบอส Green Devil ในกรณีของ Forte นะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะต่างจากของ Rockman เลยมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเล็งงี้ฮะเนี่ยโอ้โหมันแบบหุบเร็วมากอ่ะเนี่ยหุบเร็วมากเอาเป็นว่าวิธีการต่อสู้ง่ายๆครับนี่ยิงแบบนี้เลยครับแต่ว่าต้องยืนให้ถูกตำแหน่งหน่อยครับนี่ฮะตำแหน่งที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับผม นี่เรียบร้อยครับเอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Forte ฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Rockman กับ Forte ใน ของ Game Boy Advance กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่นฉาก prologue เหมือนกับใน Super Famicom เลยครับผม เนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะมีเรื่องของระบบ auto save ด้วยนะครับผม เอาง่ายๆครับ ระบบ auto save แบบนี้เหมือนกับเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Rockman X Cyber Mission หรือว่า Rockman X 2 Soul Eraser บน Game Boy Color เลยครับผม คือแบบว่ามันจะมีเซฟระหว่างทางปุ๊บนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเลิกเล่นเกมไปแล้ว แล้วเรากลับมาเล่นเกมนี้อีกทีด้วยการโหลดเซฟนะครับ มันก็จะขึ้นถามว่าเราจะโหลดเซฟ กลางคันไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในเวอร์ชัน Game Boy Advance เนี่ยมันจะตาลายตรงฝนตกนี่แหละครับ ถ้าหากว่า คุณผู้ชมไปเล่นบน Game Boy Advance ที่มันไม่ใช่ Game Boy Advance SP อะฮะนั่นแหละครับ มันจะตาลายหน่อยครับผม เนี่ยเอาประมาณนี้ละกันครับ ปิดท้ายคลิปนี้นะครับ เราจะมาดู Forte กันบ้างนะครับผมจะมาเล่น Forte ใน Game Boy Advance กันนะครับ เล่นบทนำเหมือนเดิมครับ อ๋อผมขอเพิ่มเติมคุณผู้ชมนิดนึงนะครับผม ข้อเสียของ Forte คือเวลายิงนะครับผม เวลาเดินนะครับ เราจะไม่สามารถเขาเรียกกันดีอะระหว่างเดินเนี่ยไม่สามารถเดินยิงได้เหมือนกับ Rockman นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลายิงคือจะต้องยืนอยู่กับที่เท่านั้นในการยิงนะครับผม เอาละครับสำหรับ Forte เนี่ยเดี๋ยวผมขอข้ามมาที่ Green Devil แล้วกันนะครับผม เหมือนเดิมครับวิธีการต่อสู้กับ Green Devil เหมือนกับใน Super Famicom เลยครับเนี่ยฮะยิงสักพักก็หุบแล้วเนี่ยต้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เอาประมาณนี้ละกัน โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Rockman and Forte หรือ Mega Man and Bass นะครับผม ส่วนตัวผมก็อยากให้เอาเกมนี้กลับมา remaster อีกครั้งลงในเครื่อง Nintendo Switch แล้วก็ลงเครื่องต่างๆด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ